สวัสดีครับ ในตอนนี้เราก็จะมาเรียนรู้ถึงทฤษฎีการเติบโตทางเศรษฐกิจ โดยเรียนผ่านแบบจำลองการเติบโตทางเศรษฐกิจของโซโลหรือ The Solow Growth Model นะครับ แบบจำลองนี้ก็คิดค้นโดยโรเบิร์ตโซโลครับ แบบจำลองนี้บอกอะไรเรานะครับ ก็เป็นพื้นฐานในทฤษฎีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ให้แนวคิดว่าแต่ละประเทศจะโตได้ยังไง อธิบายว่าทำไมการเติบโตทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศต่างกัน และปัจจัยอะไรล่ะทำให้เศรษฐกิจมันพัฒนาขึ้นมาได้นะครับ โดยการทำความเข้าใจแบบจำลอง Solow Growth Model เนี่ย เราจะต้องเข้าใจตัวแปรและสมการต่างๆในแบบจำลองก่อน ขอเริ่มที่ตัวสมการการผลิตหรือว่าฟังก์ชันการผลิตนะครับ ก็คือตัว Y เนี่ยผลผลิตเนี่ย output นะครับก็เสมือน จี ดี พี นะครับก็มีการที่ต้องใส่ปัจจัยการผลิตเข้าไปในฟังก์ชันนะครับ ก็คือตัว K ตัว L นะตัว K ก็จะเป็นปัจจัยทุน ตัว L ก็เป็นปัจจัยแรงงาน ผลผลิตจะมากจะน้อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัว K และตัว L แต่ว่าแนวคิดโซโลก็จะมองเป็นช่วงเวลานะครับ ก็คือดูเป็นช่วงเวลาอย่างเช่นผลผลิตปีนี้จะมากจะน้อย มันขึ้นอยู่กับตัว K และตัว L ในปีนี้นะครับ แล้วก็มีตัว A ที่คอยช่วยเพิ่มตัว K ถ้าเราใส่ตัว K เข้าไปอะครับ ก็คือปัจจัยทุนนะครับ output หรือตัว Y เนี่ยก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าในระยะยาวๆก็จะเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงเหมือนที่เราเราทราบกันอยู่ ทีนี้แนวคิดบอกว่าผลผลิตที่ได้มาครับ มันก็คือรายได้ ผลผลิตมันก็แปรเปลี่ยนเป็นรายได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าผลผลิตรายได้รายจ่ายของประเทศมันเท่ากัน เวลาที่ได้รายได้มานะครับ บางคนก็บริโภค บางคนก็ออมนะครับ เพราะฉะนั้นณเวลาเดียวกันเนี่ย มันก็จะมีทั้งการออมและการบริโภคเกิดขึ้นนะครับตัวตัว Y เนี่ยที่เป็นที่เป็นผลผลิตเนี่ยนะครับ มันก็เลยเท่ากับตัว C ที่เป็น consumption บวกด้วยตัว S นะครับ ซึ่งในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยตัว S มันจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินลงทุนนะครับ ก็คือเงินออมแปรเปลี่ยนเป็นเงินลงทุนนะครับ ก็จะเป็นสมการด้านล่างนี้ก่อนนะครับ ก็คือการบริโภคบวกการลงทุนนะครับ ก็เท่ากับตัวรายได้นะครับ ซึ่งจริงๆอันนี้มันคือการบริโภคบวกการออมแหละนะครับ แต่ว่าในทางเศรษฐศาสตร์การออมแปรเปลี่ยนเป็นการลงทุนนะครับ คราวนี้ มันก็จะมีสมการสะสมทุนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเป็นสมการที่ที่สำคัญ นะครับ โดยตัว K กับตัว I เนี่ยที่เป็น investment เนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับ ตัว K เนี่ย หมายถึง ตึกอาคาร โรงงานเครื่องจักรอะไรที่มีอยู่แล้วนะครับ แต่ตัว I เนี่ยคือโรงงานอาคารตึกที่กำลังสร้างกำลังทำอยู่นะครับ ทีนี้ในสมการ สะสมทุนเนี่ย บอกว่าอะไรนะครับ เค ที บวกหนึ่งก่อนนะฮะ เค ที บวกหนึ่งก็คือ ปัจจัยทุนที่มีในอนาคตนะครับ หรือว่า ทุนสะสมทั้งหมดในอนาคตนะครับ แล้วก็การมีเครื่องหมายสามเหลี่ยมข้างหน้านี่คือการเปลี่ยนแปลง นะครับ เดลต้า เค ที บวกหนึ่งนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยทุนที่จะมีในอนาคตเมื่อเทียบกับณปัจจุบันก็คือเทียบกับตัว T เฉยๆนะครับ มันมาจากไหนล่ะ มันก็ต้องมาจากการลงทุนในปีนี้ นะครับ ก็คืออ่าอ่ามันมาจาก ทุนที่จะเกิด คือคือใช้ใช้คำนี้ครับ ทุนที่จะเกิดในปีหน้าเนี่ย มันก็คือทุนเดิมบวกด้วยทุนที่จะเพิ่มมาใหม่อะครับ นะครับ ซึ่งไอ้ทุนที่จะเพิ่มมาใหม่เนี่ย เราจะเอาการลงทุนในปีนี้ลบด้วยค่าเสื่อมของทุนสะสม ตัว D เล็กๆเนี่ยคือ depreciation นะครับ คือค่าเสื่อม นะแล้วก็คูณเข้าไปกับตัว K นะครับ ก็คือ เป็นค่าเสื่อมของทุนเดิมที่สะสมมาอยู่นะครับ คือทุนเดิมๆเนี่ยก็จะมีการเสื่อมค่าอยู่ตลอด ก็จะหักออกจากการลงทุนที่เพิ่มขึ้นใหม่ในปีนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอาคารเสื่อมค่าปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ค่า K ทั้งหมดนะครับ ซึ่งค่าเสื่อมเนี่ยก็จะอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง นะครับ อัตราการเสื่อมค่าของทุน คราวนี้ อพอเราเอาการลงทุนในปีนั้นๆเนี่ยหักด้วยค่าเสื่อม ที่เป็นของทุนเดิมๆ ความหมายที่ได้คืออะไรครับ ความหมายที่ได้ก็คือการลงทุนสุทธินะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าการลงทุนสุทธิมันออกมาเป็นบวกนะครับ ก็ แปลว่า net invest นะฮะ ลงทุนสุทธิแล้วเนี่ยลงทุนมากกว่าค่าเสื่อมนะครับ แต่ถ้าออกมาเป็นลบนะครับ ก็แปลว่ามีการลงทุนนะ แต่ลงทุนแล้วน้อยกว่าค่าเสื่อมของทุนเดิมนะครับ คราวนี้ถ้าออกมาเป็นศูนย์ความหมายคืออะไร ถ้าออกมาเป็นศูนย์คือมีการลงทุนแต่ลงทุนแค่ชดเชยการเสื่อมค่าของทุนเดิมครับ ก็คือลงทุนเท่ากับค่าเสื่อม การเปลี่ยนแปลง เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของทุนเนี่ยมันจะเท่ากับการลงทุนสุทธินะฮะ ถ้าเราอ่านสมการนี้นะครับ ด้านซ้ายคือการเปลี่ยนแปลงของทุน ด้านขวาคือการลงทุนสุทธินะครับ อาจจะพาไปดูตัวอย่างในตารางด้านขวาเพิ่มเติม นะครับ สมมุติว่าเรามีการสะสมทุนเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ ที่ หนึ่งพัน หน่วย นะแล้วเราก็มีการลงทุนเพิ่มขึ้นปีละสองร้อย นะฮะ ปีละสองร้อยหน่วย อัตราค่าเสื่อมเนี่ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนสะสมนะฮะปีแรก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อยเอ็ด ใช่ไหมครับ แล้วเราบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของ การเปลี่ยนแปลงของทุนเนี่ยนะครับ มันคือ ตัว investment ลบด้วยค่าเสื่อมใช่ไหมครับสองร้อยลบร้อยก็คือหนึ่งร้อยเอ็ดนะฮะพอใน period ถัดมานะในปีถัดมาเนี่ยทุนเดิมคือร้อยใช่ไหมครับเพิ่มมานะฮะ K เดิมทีมันคือร้อยนะฮะ K บวก K ที่เป็น time timing ที่เป็น T บวกหนึ่งเนี่ยมันก็คือมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะลงทุนเพิ่มสองร้อยเหมือนเดิมนะแต่ค่าเสื่อมคราวนี้ก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับคราวนี้พอเราเน็ตกันนะฮะดูการลงทุนสุทธินะครับก็จะเป็นเก้าสิบนะสองร้อยเน็ตกับหนึ่งร้อยสิบ นะครับแล้วก็คิดแบบนี้ต่อในปีถัดมานะครับเก้าสิบนี้ก็มาบวกนะครับใน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับก็เป็น หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ ลงทุนเพิ่มสองร้อยนะฮะค่าเสื่อม สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ ก็คือหนึ่งหนึ่งเก้า นะหาลงทุนสุทธิก็คือสองร้อยเน็ตกับหนึ่งหนึ่งเก้าก็ออกมาเป็นแปดสิบเอ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ การที่มีทุนมากขึ้นนะครับค่าเสื่อมก็มากขึ้นนะฮะถ้าถ้าทุนมากค่าเสื่อมก็เพิ่มขึ้นในอัตราเดียวกัน นะครับคราวนี้ถามว่าการผลิตสินค้าบริการเนี่ยมีทุนอย่างเดียวพอไหมมีตัว K อย่างเดียวพอไหม คำตอบก็คือไม่ใช่ไหมครับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือแรงงานนะครับก็คือตัว L ซึ่งแนวคิดของโซโลเนี่ยบอกว่า แรงงานเนี่ยค่อนข้างคงที่นะครับตัว L ก็ให้เป็นค่อนข้างคงที่นะครับแล้วก็สมการสุดท้ายนี้ผมให้ดูก่อนนะการ investment เนี่ยตัว I เนี่ยมันก็เท่ากับตัว S คูณกับตัว Y นะฮะตัว S คืออัตราการออมนะฮะซึ่งการออมเป็นส่วนหนึ่งของรายได้นะครับก็ พอเอา S เข้าไปคูณกับตัว Y นะครับก็ได้ว่าการออมนะครับคือส่วนหนึ่งของรายได้ที่ที่เวลาคนได้รายได้มาแล้วพอหักจากบริโภคไปที่เหลือก็มาออมแล้วก็การออมก็ถูกแปรเปลี่ยนเป็นการลงทุนนะครับ คราวนี้พอเราเอาสมการนะครับการลงทุนนะฮะการสะสมทุนแล้วก็ เรื่องของฟังก์ชัน นะครับเอามาคือเรียกว่าเอาเส้นการลงทุนกับเส้นค่าเสื่อมมามามาพอตคู่กัน นะครับก็ จะได้ไดอะแกรมขึ้นมาเป็นเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับวิธีการอ่านค่าก็คือ ให้ดูที่จุดตัดก่อนนะฮะ เส้นสีเขียวเนี่ยคือเส้น investment นะครับซึ่ง investment มาจากการออมที่เป็นส่วนหนึ่งของรายได้ นะครับส่วนเส้นสีน้ำเงินเนี่ยคือเส้นค่าเสื่อมนะครับก็มาจากตัว D นะครับเข้าไปคูณกับ K ที่เป็นปัจจัยทุนเดิมนะครับที่เป็นทุนสะสมสะสมอยู่แล้วซึ่งณจุดตัดเนี่ยมันคือจุดที่การลงทุนเท่ากับการเสื่อมค่าของทุนพอดี นะครับเพราะฉะนั้นแผนภาพนี้บอกอะไรนะฮะแปลว่าณจุดตัดเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของการลงทุนมันเท่ากับศูนย์ นะฮะการลงทุนสุทธิเท่ากับศูนย์นะครับก็คือการลงทุนมันเท่ากับการเสื่อมค่าพอดีนะครับพอดีกับ ตัว ค่าเสื่อมนะครับ ทีนี้ ถามว่า ตรงเนี้ยนะครับจุดเนี้ยเราจะเห็นว่าทุนเนี่ยจะอยู่ที่จุด K star นะครับเราเรียกจุดนี้ว่าการสะสมทุนณภาวะหยุดนิ่งหรือว่า steady state นะครับความหมายคือการสะสมทุนไม่เพิ่มและไม่มีการเปลี่ยนแปลงของทุนแล้วนะครับลงทุนสุทธิเป็นศูนย์นะฮะลงทุนได้แค่ชดเชยค่าเสื่อมนะครับ ทีนี้ถามว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิดว่า มันอยู่จุด เค ศูนย์ ล่ะ นะ เค ศูนย์ คืออะไร เค ศูนย์ เราจะเห็นว่า investment เส้นสีเขียวเนี่ยมันมากกว่าค่าเสื่อมใช่ไหมครับ อ่าแปลว่าทุนมันก็จะยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มถึงจุดหนึ่งก็เข้าสู่ K star นะฮะในขณะที่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันปัดทุน เรียกว่าทุนที่สะสมมันมันมีมากล่ะถ้ามันไม่ได้ถ้ามันอยู่ที่จุดที่ผมชี้เมาส์ล่ะ จุดนี้ก็คือเส้นน้ำเงินมากกว่าเส้นเขียวนะครับคือค่าเสื่อมเนี่ยมากกว่าการลงทุน นะครับก็ แปลว่าอะไรแปลว่า การลงทุนมันมันน้อยกว่าการเสื่อมค่าของทุนเดิมนะครับสุดท้ายเนี่ยทุนมันก็ค่อยๆเสื่อมค่าลงจนทุนลดน้อยลงมาแล้วก็มาเข้าสู่ K star นะครับเพราะฉะนั้นสรุปแนวคิดโซโลเรื่องแรกบอกอะไรเราฮะ แต่ละประเทศนะฮะก็มีปัจจัยทุนที่แตกต่างกันไป นะฮะจะต่ำจะสูงก็แล้วแต่แต่สุดท้ายไม่ว่าจะอยู่จุดไหนเนี่ยนะครับถ้ามันอยู่ในจุดที่ทุนต่ำไปก็จะเพิ่มขึ้นจนอพอมันมีการลงทุนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นจนเข้าสู่ภาวะหยุดนิ่งหรือว่าภาวะ steady state นะครับถ้าเกิดว่าอยู่สูงไปนะครับก็ จะปรับตัวลงมานะครับนี่คือสิ่งที่ แนวคิดโซโลบอกเรานะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่า เราเอา เรื่องของตัว output เข้ามาใส่ในกราฟด้วยนะครับทีนี้พอเราดูนะครับมันก็จะมีค่า K star ใช่ไหมครับเป็นณ steady state นี่คือจุดที่ทุนไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว นะครับซึ่ง K star ก็จะตรงกับ Y star นะครับก็เป็นจุดที่ output ณภาวะ steady state เหมือนกัน นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราลองนึกภาพว่าการลงทุนมันมากกว่าค่าเสื่อมก็คือตรงแถวๆนี้นะฮะถ้าอยู่ที่ เค ศูนย์ เนี่ยนะครับ investment เส้นเขียวมากกว่าเส้นฟ้านะครับการลงทุนมากกว่าค่าเสื่อมนะครับ ระดับการสะสมทุนที่มันต่ำอยู่เนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะฮะการลงทุนสุทธิ net investment เป็นบวก นะครับ แต่ถ้ากลับกันนะครับถ้ากลับกันถ้าปัจจัยทุนที่สะสมอยู่แล้วเนี่ยมันอยู่สูงอยู่แล้ว นะครับก็คือ net investment นะครับมันก็จะ ทุนอยู่สูงอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราดูเราจะเห็นว่าค่าเสื่อมมากกว่ามากกว่า investment นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย net investment มันจะติดลบนะฮะลงทุนไปแต่ชดเชยค่าเสื่อมไม่ได้นะครับจนทุนก็จะค่อยๆลดมาอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าทุนจะอยู่ตรงไหนนะครับมันก็จะเข้ามาสู่ภาวะ steady state แล้วก็จะมีตัว y star ที่เป็น output นะจุด steady state เช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้น สรุปแล้วท้ายสุดผลผลิตก็เข้าสู่ y star ปัจจัยทุนก็เข้าสู่ y star นะครับ สรุปแล้วภาวะ steady state ก็คือภาวะที่สุดท้ายการลงทุนสุทธิหรือว่า net investment ก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับก็คือไม่มีการลงทุนเพิ่มแล้วนะครับเป็นจุดที่การลงทุนเท่ากับการเสื่อมค่าของทุนสะสมพอดีนะครับแล้วก็ตัวผลผลิตนะครับ ก็จะเข้าสู่สถานะคงที่หรือสถานะหยุดนิ่งนะครับก็คือ เป็นตัว y star นะครับปัจจัยทุนก็เป็นตัว k star นะครับ คราวนี้ปัจจัยต่างๆมันก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับในโมเดลนะครับ เพิ่มขึ้นและลดลงได้นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยต่างๆในโมเดลนะครับ ผมยกตัวอย่างตัวปัจจัยแรกนะครับสมมุติว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงระดับการออม นะครับถ้าระดับการออมเพิ่มขึ้นการลงทุนก็จะต้องเพิ่มขึ้นนะครับลองดูนะฮะว่า เส้น การลงทุนเดิมเนี่ยคือเส้นเขียวอ่อนๆนะฮะแล้ว เส้นการลงทุนใหม่เนี่ยคือเส้นเขียวเข้มนะสิ่งที่เราเห็นคือจุดตัดมันมันมันเปลี่ยนไปใช่ไหมฮะเดิมอยู่จุดนี้นะครับอ่าแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็นจุดนี้นะครับมัน ทำให้ เรียกว่าอะไรอะ period ตรงนี้นะครับมันเกิดการสะสมทุนที่ที่ที่เพิ่มขึ้นนะครับก็คือมีการ invest มี net invest ที่เป็นบวกนะครับแล้วก็ทำให้ทุนเพิ่มขึ้นนะครับคือเมื่ออัตราการออมมันสูงนะครับเส้นการลงทุนก็ขยับ ระดับการสะสมทุนจากเดิมเนี่ยที่มันอยู่ K star อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับมันก็ขยับนะฮะขยับใหม่จนกระทั่งเจอตัว K star ใหม่นะครับก็ถึงจะเป็นจุดที่มันไม่มีการสะสมเพิ่มแล้วนะครับทีนี้ถามว่าแล้ว ถ้าดูภาพผลผลิตคู่กันไปด้วยล่ะเป็นยังไง นะครับก็ชัวร์ครับแน่นอนว่าตัวผลผลิตนะฮะตัว Y star ก็ปรับเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับจนกระทั่ง เป็นตัว Y star ใหม่นะครับสรุปแล้วเนี่ยการออมที่เพิ่มขึ้นนะฮะมันทำให้ตัวการลงทุนเพิ่มขึ้นก็ทำให้การสะสมทุนเนี่ยมีมากส่งผลให้ผลผลิตก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย policy maker หรือผู้กำหนดนโยบายนะครับก็ถ้าว่ากันตามทฤษฎีนี้แบบจำลองนี้นะครับก็ต้องสนับสนุนให้คนออมมากขึ้นจะได้มีการลงทุนที่มากขึ้นนะครับ ทีนี้กลับกันแล้วถ้าเกิดว่าการออมมันลดลงล่ะนะฮะการลงทุนมันก็จะลดลงนะฮะตัว K ก็จะลดลงนะครับ ส่วนกราฟด้านขวานี่อันนี้เป็นภาพที่ให้ดูว่าบางทีมันมีจุดที่เป็น Y star เนี่ยนะครับผลผลิตมันก็จะนิ่งๆอยู่พักหนึ่งนะฮะจนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายนะฮะกระตุ้นการออมเกิดการลงทุนนะฮะทำให้ตัว K มันเพิ่มขึ้นนะผลผลิตก็เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับก่อนที่จะกลับมาเข้าสู่ภาวะ Y star ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือก็เริ่มมันนิ่งอีกครั้งจนกระทั่งกว่าจะมีปัจจัยใหม่เข้ามาหนุนนะครับ การเปลี่ยนแปลงของการเสื่อมค่าของทุนนะครับก็เกิดขึ้นได้ นะครับก็คือกรณีที่ ค่าเสื่อมมันสูงขึ้นนะครับถามว่าค่าเสื่อมสูงขึ้นแปลว่าอะไรแปลว่าสินทรัพย์ที่ใช้เนี่ยในประเทศเนี่ยไม่มีคุณภาพนะครับอัตราการเสื่อมค่าเพิ่มขึ้น จากเดิมเนี่ยลองนึกภาพนะฮะเส้นค่าเสื่อมเดิมเนี่ยคือเส้นฟ้านะครับเส้นฟ้าอ่อนๆนะครับแล้วก็มีตัว K star อยู่ตรงนี้นะแล้วทีนี้ค่าเสื่อมมันเพิ่มขึ้นนะสินทรัพย์ไม่มีคุณภาพก็กลายเป็นเส้นสีน้ำเงินนะเส้นชิปนะฮะ ตัวจุดตัดใหม่นะฮะก็คือตรงนี้นะครับพอค่าเสื่อมเนี่ยมันมากกว่าการลงทุนที่ที่ที่ลงทุนไปนะมันก็ไม่ได้ทำให้ทุนเพิ่มขึ้นนะฮะมันค่อยๆสึกหรอสึกหรอนะจนทุนลดน้อยลงจนมาเข้าสู่ภาวะ K star ตัวใหม่นะครับและก็แน่นอนว่าผลผลิตก็จะลดลงด้วยเช่นกันนะครับการเสื่อมค่ามันมันเกิดขึ้นเร็วจากเดิมเราสะสมทุนอยู่ K star นะฮะพอค่าเสื่อมมันมากกว่าการลงทุน net investment มันก็ติดลบใช่ไหมครับทุนที่มีอยู่ก็ค่อยๆลดลงนะครับผลผลิตก็ลดต่ำลงด้วยนะครับ อ่าส่วนถ้าเกิดว่าคิดมุมกลับนะครับก็ถ้าเกิดว่าอัตราค่าเสื่อมมันลดลงนะฮะการสะสมทุนก็จะมีมากนะครับก็สรุปอัตรา การเสื่อมค่าของทุนก็มีผลต่อตัว Y นะครับส่วนอันนี้ก็เป็น ratio ว่า ถ้าค่าเสื่อมมันมากขึ้นนะครับตัวผลผลิตที่เป็น steady state อยู่เนี่ยก็จะปรับลงมานะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นทฤษฎีการเติบโตทางเศรษฐกิจของโซโลนะครับ ถามว่ามีจุดอ่อนอยู่ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าตัวแบบจำลองเนี่ยเน้นแค่ตัว investment ตัวการลงทุนกับตัวปัจจัยทุนนะครับแต่ว่าไม่ได้อธิบาย ปัจจัยอื่นๆนะครับอย่างในใน total factor productivity ไม่ได้ถูกอธิบายให้ครบถ้วนนะครับไม่ได้อธิบายว่าทำไมแต่ละประเทศถึงมีอัตราการลงทุนและ productivity ที่ต่างกันนะครับและก็สุดท้ายแบบจำลองนี้ไม่ได้เสนอทฤษฎีสำหรับการเติบโตทางเศรษฐกิจระยะยาวที่ยั่งยืนครับ สำหรับวิดีโอตอนนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ